สวัสดีครับ สวัสดีครับ หายวับไปกับตาเลย สวัสดีครับ ผมชื่อจัสตินครับ ผมไม่ดื้อเลย แต่ผมอ้วนครับ ใช่ไหมครับ ผมไม่ดื้อแต่ผมอ้วน ดู ผมไม่ดื้อแต่ผมอ้วน ไป